สวัสดีครับนะครับ สวัสดีสมาชิก crowd one ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ช่องบ่าวอีสาน crowd one นะครับ โดยโค้ชจักรินนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ มาทำคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนะครับการทำดาวน์โหลด Gitbook นะการดาวน์โหลด Gitbook เข้ามานะครับ Gitbook ตัวนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ จากข้อมูลของโค้ชบัญชานะครับโค้ชบัญชาบอกว่า Gitbook ตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่นะครับเข้าไปเชื่อมต่อระบบ planetix ไอ เอ็กซ์ นะครับในการซื้อขายที่ดิน ซึ่งมีความสำคัญมากตอนนี้นะครับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ หกสิบสี่ ตรงนี้ก็คือให้ดาวน์โหลดฟรีอยู่ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าคุณจะดาวน์โหลดนะครับแพลตฟอร์มตรงนี้เข้ามาใช้นะครับ คุณจะต้องจ่ายตังค์นะฉะนั้นทำยังไงนะครับสำหรับทีมงานหัวไวใจสู้นะครับ ขออนุญาตไปที่ลิงก์ของโค้ชบัญชาเลยนะครับ ที่เห็นหน้าจอตรงนี้นะครับคือลิงก์ของโค้ชบัญชานะครับแต่ให้ดูตรงนี้นะครับ <coughs> ไปที่ลิงก์เลยนะครับ ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะ เข้ามาสู่หน้านี้เราก็เลื่อนขึ้นมานะนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อเข้ามาสู่หน้านี้นะฮะแล้วทีนี้ไปไหนต่อนะครับ ไปไหนต่อแป๊บหนึ่งทำไมสงสัยไม่มีข้อมูลแล้ว <laughs> นะครับอ๋อนี่ไงลิงก์ตรงนี้นะครับ มาที่ลิงก์ต่อเลยนะครับ มาต่อที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับไปได้ไหมนะครับ <coughs> นะครับโอเคใช่นะครับ เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วไปไหนต่อนะครับ มันจะเป็นหน้าเกี่ยวกับ Facebook นะครับ เราก็แตะมาที่เดี๋ยวนะผมเคลื่อนย้ายตัวนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้ตัวนี้ปิดอยู่ด้วยนะฮะไอตัวนี้แหละฮะตัวที่นะฮะตัวตัวเล็กที่เป็นตัว W นะครับ แตะเข้าไปเลยนะฮะนะฮะตัวนี้นะฮะแตะเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะครับ เจอหน้านี้แล้วก็แตะไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมง่ายๆนะฮะผมไม่อ่านนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ นะแป๊บหนึ่งครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลตรงนี้เป็นชื่อเราชื่อจริงนะฮะ ชื่อจริงที่ตรงกับ crowd วัน นะครับ ชื่อจริงที่ตรงกับ crowd วัน ตรงกับ planetix นะครับ ชื่อแล้วก็นามสกุลใส่ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่ตรงกับ crowd วัน แล้วก็ตรงกับ planetix นะครับ จากนั้นใส่ตรงนี้นะฮะ Gmail นะครับ Gmail นี่สำคัญมากนะ Gmail ให้ตรงกันกับใน crowd วัน ตรงกันกับใน planetix นะฮะ เพราะว่าระบบเขาจะเชื่อมกันโดยตรงนะครับ จากนั้นก็มาใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ใส่รหัสผ่านตรงนี้ใส่ให้ครบสิบตัวนะครับ สมมติว่านะครับคุณมีชื่อเอ่อที่ยาวหน่อยอาจจะเป็นผงนะครับ ให้ใส่ตัวตัวแรกนะฮะใส่พิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปอาจจะใส่พิมพ์เล็กได้นะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ให้ครบสิบตัวนะครับ ตัวพอใส่ชื่อเสร็จเนาะภาษาอังกฤษเราก็ใส่เครื่องหมายเรียกว่าสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือต่ออีก ให้นับแล้วให้ครบสิบตัวนะครับ นับแล้วให้ครบสิบตัว จากนั้นเราก็กดมาที่นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับนะกดมาที่ Account ตรงนี้นะครับ ถ้ากดถ้าผ่านปุ๊บนะฮะมันจะลิงก์ไปที่นะครับ Gmail นะครับเขาจะส่งข้อมูลไปที่ Gmail นะครับ ให้เราไปเปิดที่ Gmail นะครับ ออกจากหน้านี้ไปนะครับ แล้วก็มาเปิดที่ Gmail เราตรงนี้นะครับ มาเปิดที่ Gmail ดูนะครับอของผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลจะขึ้นมา Gmail ตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่คือ Gmail ที่ข้อมูลขึ้นมานะครับ เราก็แตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปก็จะมีการ Verify หรือว่ายืนยันตัวตนใน Gmail นะครับ เราก็แตะไปที่ยืนยัน Gmail หรือว่า Confirm Gmail ตรงนี้ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ยืนยันตัวตนเชื่อมระบบกับ planetix แล้วก็ระบบ crowd วัน นะครับสำหรับคนที่เล่นเกม planetix เท่านั้นนะครับ อันนี้คือความสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ลงแพลตฟอร์มตัวนี้ไม่ได้สมัครแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ จากข้อมูลที่โค้ชบัญชานะครับ บอกว่าอนาคตข้างหน้าคุณจะไม่สามารถจำหน่ายที่ดินในอากาศได้ นะครับ คุณจะต้องซื้อนะครับ ตอนนี้เขาแจกฟรีอยู่ รีบเข้าไปสมัครนะครับ คุณจะต้องได้ซื้อนะฮะเอาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ชมจนจบนะครับ ขอบคุณอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ดูคลิปเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ planetix เกมเสมือนจริงสำหรับวันนี้นะครับบ่าวอีสานนะครับ crowd one ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ